ต่อมาอิบาดะห์ที่ 5นะครับก็คือคนหนึ่ง นะเป็นคนที่เป็นความประเสริฐของคนที่ไปละหมาดญะมาอะห์ประจำผลบุญก็จะได้รับเหมือนกับทำฮัจญ์เหมือนกัน นะหะดีษว่าอย่างนี้คือทุกอันที่เป็นผลบุญมันต้องบอกหะดีษด้วยนะครับเพราะว่าว่าเองไม่ได้ นะรายงานจากท่านอบีอุมามะห์บอกว่ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวมันคอรจะมินบัยติฮิมุตะฏอฮิรัน นะอิลาศอลาตินมักตูบะตินฟะอัจรุฮูกะอัจริลฮาจิลมุฮริมี บุคคลใดก็ตามที่นะครับนั่นท่านอบีอุมามะห์เล่าให้ฟังว่ารอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่าบุคคลใดก็ตามที่ออกจากบ้านในสภาพที่มีน้ำละหมาด เพื่อที่จะไปมัสยิดนะไปละหมาดที่มัสยิด เขาจะได้รับผลบุญเหมือนคนทำฮัจญ์ที่ของอิหรอมอยู่ ไอจากบ้านตรงเนี้ยชะรอบอกว่าออกจากบ้านออกจากตลาดออกจากการงานที่มันยุ่งอยู่เพื่อที่จะไปละหมาดสุเหร่าทำอะไรอยู่ก็ตามมาแหละ แล้วก็ออกจากพระออกจากจุดนั้นเพื่อจะละหมาดสุเหร่าเนี่ยนะ โดยในสภาพที่เขามีน้ำละหมาด แบบเนี้ยผลบุญที่เขาจะได้รับเหมือนกับคนทำฮัจญ์ ที่ของอิหรอมอยู่ คราวนี้ทำไมเขาต้องพูดฮัจญ์ที่ของอิหรอมอยู่ด้วยล่ะ เพราะว่า เขาเทียบสภาพตะตอฮุรมินัสศอละห์ คนที่จะต้องมีน้ำละหมาดมาละหมาด นะก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกับคนที่ครองอิหรอม ที่จะทำฮัจญ์นั่นแหละเขาบอกอย่างนั้นเพราะลิอาดะมิจาวาซิฮิมาบิดูนิฮิมาเพราะไม่อนุญาตให้ทำ ฮัจญ์หรือว่าไม่อนุญาตให้ทำละหมาดเว้นแต่จะต้องมีมันทั้งสองคือจะต้องมีน้ำละหมาดหรือจะต้องครองอิหรอมเขาก็มาเทียบกันอย่างนี้ นะ เขาก็มาเทียบกันอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ออกจากบ้านมีน้ำละหมาดมาสุเรา นะได้รับผลบุญเท่ากับทำฮัจญ์ นะวะมันคอรจะอิลาตัสบีฮิดดุฮานะลายุนซิบุฮูอิลลาอียะฮูฟะอัจรุฮูกะอัจริลมุอ์ตะมิรวะศอลาตุนอะลายังแค่นี้ก่อนกะอัจริลมุอ์ตะมิรและบุคคลใดที่ออกจากบ้านมาเพื่อละหมาด ตัสบีฮิดดุฮาตัวนี้คือยูรีดูบิฮิศอลาตัดดุฮา มุ่งหมายที่จะมาละหมาดดูฮาที่สุเราว่างั้นเถอะ และก็กุลลุศอลาตินยะตะตะวะอูบิฮาฟะยะตัสบีฮุนวะซุบฮะตุนทุกๆละหมาดที่เป็นละหมาดสุนัตจะมาละหมาดสุเรา ช่วงนั้นน่ะออกมา โดยที่เขาไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไรเว้นแต่เรื่องนี้แหละคือมันลำบากเหมือนกันมันยากเหมือนกันที่จะมาแล้วก็ไม่ได้เหนื่อยเรื่องอื่นอะไรที่มาสุเราเพราะจะมาละหมาดสุนัตจะละหมาดดูฮาอย่างนี้ เขาบอกผลบุญ ได้เท่ากับทำอุมเราะห์ คนทำอุมเราะห์ ได้ฮัจญ์ไปแล้วได้อุมเราะห์แล้ว วะศอลาตุนอะลาอิรซิศอลาตินลาลักวะบัยนะฮูมากิตาบุนฟีอิลลียีนและ ถ้าหากว่านะเขาบอกศอลาตุนอะลาอิรซิศอลาตินเนี่ยก็คือวันตะซอรศอลาตะบะดะศอลาติฮัตตายุอัดดีฮาการรอคอยละหมาดหนึ่งหลังจากอีกละหมาดหนึ่ง คือละหมาดหนึ่งเสร็จเมื่อกี้เลยละหมาดกะเร็บเสร็จนี่เรากำลังรออีซอกันเนี่ย ใช่ไหมล่ะ เนี่ย โดยที่ลาลักวะไบนะฮูมาหมายถึงลัมยัชกอลฮุชัยอุนมินชวากิดิดุนยาอันฮาไม่ได้ยุ่งอยู่กับเรื่องดุนยอเลยว่างั้นเถอะ นะไม่ได้ยุ่งอยู่กับเรื่องดุนยอก็คืออ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์ตรงนี้เรียนหนังสือ ใช่ป่ะ นะ อย่างเนี้ย นะ เขาบอกว่าอะไร กิตาบุนฟีอิลลียีน นะเขาจะถูกบันทึก หมายถึงว่า นะอามันของเขาจะถูกบันทึกที่นะอิลลียีนก็คือในอิลลียีนคือบันทึกของบรรดาผู้ทรงคุณธรรมในสวงสวรรค์ ถูกบันทึกไว้ที่นั่นเลย นะครับ รายงานโดยอบูดาวูดนี่คุ้ม นะคุ้มเลยนะ อันนี้คนมาสุเหร่า ประจำก็จะได้ตรงนี้ไป นะวันหนึ่งนี่ทำฮัจญ์กี่เที่ยวแล้วนี่ ทำซอกี่เที่ยวแล้ว <laughs>